มือถือคุณกำลังถูกแอปดูดเงิน ฝังตัวจ้องรีโมทโอนเงินออกอยู่หรือเปล่า มีวิธีเช็คง่ายๆ สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่การตั้งค่า สอง เข้าไปที่แอปหรือแอปพลิเคชัน สาม มองหาจุดสามจุดด้านบนขวา มองหาหัวข้อการเข้าถึงพิเศษ หรือ Special Access ถ้าสามารถคลิกเข้าอันนี้เข้าไปได้ แสดงว่าเครื่องของคุณปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคลิกหัวข้อการเข้าถึงพิเศษแล้วเข้าไม่ได้ คลิกแล้วเด้งออกแบบนี้ แสดงว่าเครื่องของคุณอาจจะโดนควบคุมจากบุคคลปริศนาทางไกล ให้รีบทำการตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือข้อมูลมือถือ แล้วหลังจากนั้นนะครับ รีบไปทำการ backup ข้อมูลสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ contact เบอร์ติดต่อ รายชื่อบุคคลติดต่อต่างๆ ให้เรียบร้อย แล้วรีบทำการ restore ล้างเครื่องให้เรียบร้อยทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี CCIB หรือตำรวจไซเบอร์